สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทั้ง FC ใหม่และ FC เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋าแนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลงมีเข้ามีออก ปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋าแอดมินก็จะพามาสรุปนะคะ แนวทางนะคะฮานอยสูตรมัดรวมนะคะ แอดมินให้เด่นไปที่7 กับ 5 นะคะ วิ่งก็จะมี 0 2 3 1 5 นะคะ แนวทางเข้านะคะนอยเฉพาะกิจนะคะ 4 3 นะคะ ก็หลุดไปนะคะ ล่างนะคะ 70 ก็มาตัวเน้นมาตัวชอบนะคะ เข้าตัวกลับนะคะ นอยพิเศษนะคะ 36 ก็หลุดไปนะคะ ส่วนล่าง 95 ก็มาตัวแปลงให้เนาะนอยปกตินะคะ 40 นะคะ แอดมินเอา 50 นะ โอ้ย เสียดายนะคะ ส่วนล่าง 51 นะคะ ก็หลุดไปนะคะ ก็เอา 57 มา ตารางกำลังวันเข้าเนาะ 51 นะคะนอย VIP นะคะ 06 นะคะ ก็หลุดไปนะคะ ส่วนล่าง 96 ก็มาตัวเน้นมาตัวชอบนะคะ เข้าตัวตรงนะคะ สรุปแล้วก็โอเคมากเลยนะคะพี่น้อง เลขน้อยแต่เข้านะคะเนาะ เด่นก็ให้ไป 3 คู่นะคะ ส่วนกันให้ไป 4 คู่นะคะ ก็ถือว่าโอเคนะคะ มานอยเฉพาะกิจนะคะ เข้าล่างนะคะ นอยพิเศษก็ล่างนะคะ ส่วนนอย VIP ก็มาล่างนะคะ นอยปกติหลุดบนหลุดล่างนะคะ พี่น้องจ๋า โอเคนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพ่อแม่พี่น้อง FC นะคะ เราก็มารับชมของวันนี้กันเลยจ้า สำหรับสายวิ่งก็จะมี 6 มี 1 มี 3 มี 7 นะคะ แล้วก็ 5 นะ ส่วนเด่นนะคะแอดมินจะเด่นไปที่ 0 นะคะ กับ 3 ก็จะมี 0 2 7 5 1 8 นะคะ ชุดกันนะคะ ก็จะมี 0 4 2 8 1 7 9 2 นะคะ แรงให้นะคะ 6 2 เนาะ เบิ้ลนะคะ 4 4 9 9 1 1 นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะ ก็จะเป็นข้างบนเลยนะคะ อย่าลืมไปกลับนะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ เพื่อป้องกันการลืมจ้ารวยๆเฮงๆปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้กราบสวัสดีจ้า